ต่อพงษ์สวัสดีครับ วันนี้ฮะพาทุกคนมาชมแบบบ้านสไตล์โมเดิร์นครับผม เป็นแบบบ้านสไตล์โมเดิร์น3ห้องนอน2ห้องน้ำครับ งบก่อสร้างอยู่ที่1,200,000 บาทครับผม สวยเลยครับหลังนี้ฮะหน้ากว้าง 12 เมตรโดยประมาณครับผม เดี๋ยวเดินเข้ามาชมกันเลยครับ หลังคาบ้านก็ทำเป็นซ้อนกัน4ระดับนะครับ หลังคาใช้เป็นเมทัลชีต สีเหมือนเปลือกมังคุดครับผม ตัวบ้านจะยกพื้นสูง ประมาณ 60 เซนครับ ประตูหน้าต่างตกแต่งด้วยบัวปูนสำเร็จครับ หน้าต่างก็ หน้าต่างบานกระทุงนะครับ ใช้เป็นกระจกเขียวตัดแสงครับ เดี๋ยวเดินไปชมด้านข้างบ้านกันครับ ด้านข้างบ้านก็ติดเป็นหน้าต่างไม้นะฮะ ตกแต่งด้วย ผนังคอนกรีตครับ ทาเป็นสีส้มไว้ด้วยนะครับ ทำให้ด้านข้างบ้านครับ ก็จะทำให้ตัวบ้านมีมิติมากขึ้นครับผม ดูมีมิติเลยนะครับ เดินตรงมาก็จะเป็นห้องด้านหลังฮะ ก็จะ ติดเป็นหน้าต่างเป็นบานไม้นะครับผม ส่วนด้านหลังครับก็จะมีส่วนต่อเติมออกไปอีกทีหนึ่งครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็ผสมผสานกันอย่างลงตัวเลยครับ ก็เลือกใช้สีครับเป็นสีเทาเข้ม สีขาวแล้วก็เป็นสีส้มนะครับ ก็ ถือว่ามองแล้วกลมกลืนกันเลยครับผม เดี๋ยวเดินมาชมด้านหน้าบ้านกันก่อนครับ เสาหน้าบ้านก็ทำเป็นเสาโชว์นะครับ ตกแต่งด้วยระแนงเหล็กสีส้มครับผม ก็ มองดูแล้วก็สวยเลยครับ ด้านบนก็ติดเป็นระแนงเหล็กสีดำครับผม เดี๋ยวเดินไปดูด้านข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่งกันครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม ก็ให้พี่ๆทีมช่างครับเดินผ่านไปก่อนนะครับผม โอเคครับ ด้านข้างฝั่งนี้ครับก็คล้ายๆกับฝั่งที่แล้วนะครับผม แต่ฝั่งนี้ก็จะติดเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะฮะ ก็มีผนังปูนไว้ด้วยครับผมผนังปูนสีส้มครับ ภาษาช่างเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับผมต่อพงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ถูกผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผม พี่ๆช่างคนไหนครับ รู้หรือทราบนะครับก็ ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ด้วยนะครับ ว่า ปูนสีส้มๆนี่ครับเขาเรียกว่าอะไรครับผม ต่อพงก็ขอขอบคุณล่วงหน้ากันแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเดินไปชมภายในบ้านกันครับผม กระเบื้องบันไดฮะก็ทำคล้ายกับ ระเบียงเลยนะครับผมเป็นสีเดียวกันเลยฮะ เข้ามาครับก็เป็นห้องโถงครับผม จากพื้นถึงฝ้าครับสูงประมาณ3 เมตรครับ ทำฝ้ามีแบบมีลวดลายนะครับผมทาสีส้มไว้ด้วยครับ ผ้าม่านก็จะติดเป็นสีเทาเข้มครับ ก็จะเข้ากับตัวบ้านเลยนะครับผม ชมห้องนอนที่1กันก่อนครับผม ห้องนอนที่1ฝ้าก็ทำเป็นฝ้าฉาบเรียบครับผม ผ้าม่านก็ใช้เป็นสีเทาเข้มครับ เหมือนกับห้องโถงเลยนะครับ โอ้โหสวยครับผม ห้องนอนที่2เปิดเข้ามาโอ้โหครับเจ้าของบ้านก็ เตรียมของไว้แล้วครับผม เตรียมของไว้สำหรับขึ้นบ้านใหม่นะครับผม ด้านบนก็ทำเป็นฝ้าฉาบเรียบครับ ผ้าม่านครับก็สีเทาเข้มครับผมเหมือนกันกับห้องที่แล้วเลยครับผม สวยครับ สีของผนังตัวบ้านด้านในครับผมทำเป็น สีครีมนะฮะ ก็มองดูแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายครับผม รู้สึกสบายตาฮะ เดินไปชมห้องนอนที่3กันเลยครับผม นี่ครับห้องนอนที่3ครับ ก็ทำเหมือนกันกับห้องนอนที่1และห้องนอนที่2นะครับผม เดี๋ยวเข้ามาดูห้องครัวกันต่อเลยครับผม เข้ามาดูห้องครัวกันครับ โอ้โหนี่ครับห้องครัวครับผมต่อระแนงไม้ครับทำเป็นช่องแสงไว้ด้วยครับผม ส่วนมากต่อพงไปรีวิวครับก็จะเห็นเป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะครับห้องครัวครับ ก็ถือว่าโอเคครับไอเดียดีครับผม เดี๋ยวเดินเข้าไปชมห้องน้ำกันครับ นี่ครับห้องน้ำครับ ช่างก็กำลังดำเนินการติดกระเบื้องฝาผนังอยู่ครับผม ช่วงนี้ก็อยู่ระหว่างขั้นตอนการก่อสร้างอยู่นะครับผม ห้องครัวก็ทำเคาน์เตอร์ไว้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็คงได้ติดกระเบื้องเคาน์เตอร์ครัวต่อไปครับผม ด้านหลังบ้านมีอะไรเอ่ยเป็นพื้นที่ต่อเติมออกมาอีกทีหนึ่งนะครับผมในพื้นที่ส่วนนี้ครับก็จะทำเป็นอีกหนึ่งห้องน้ำนะครับผมก็จะทำห้องน้ำไว้อีกหนึ่งห้องครับที่ด้านหลังบ้านครับผมก็ถือว่าสวยครับน่าอยู่เลยทีเดียวครับผม วันนี้ต่อพงก็พาเพื่อนๆครับมาชมดูเป็นไอเดียนะฮะ ในการก่อสร้างบ้านต่อไปครับผม ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างหรือแบบบ้านฮะเพื่อนๆก็นำไปเป็นตัวอย่างปรับประยุกต์ใช้ให้เข้ากับ ไลฟ์สไตล์ของตัวเองครับผม คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับผมก็พาเพื่อนๆมาชมครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมที่ไหนครับเพื่อนๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ